สวัสดียามเช้าค่ะ วันส่งท้ายปีเก่าค่ะ เล่นไฟค่ะ ตั้งแต่เช้าละ วันนี้ก็ไม่ค่อยเช้าเท่าไหร่ หลับสบาย <laughs> ตื่นตอนลูกมา เออ ลูกก็ได้แต่ของร้านสะดวกซื้อ สะดวกจริงๆ จอดรถแล้วก็ซื้อได้ <laughs> นี่ก็ขยะตอนนี้ทิ้งยังไม่ได้ค่ะ ขยะที่เก็บจากในกระท่อมแม่ไม้นี่มา ของเก่า ของเก่าเก็บ ต้องหลังปีใหม่ค่ะ ถึงจะเอาออกไปได้ <laughs> ตอนนี้เขาไม่ทำงานกันละ <laughs> มาแล้วค่ะ แสงเงินแสงทอง <laughs> กาแฟก็โต๊ะกาแฟของเรา <laughs> กิ่งไม้กิ่งย่อยต้องเก็บไว้จุดจุดไฟค่ะ แถวนี้ก็ยังไม่ได้กวาดทำความสะอาด เพราะว่าเขาเขาจะมาตัด ตัดต้นนี้ก่อนค่ะ ต้นนี้เขาแห้งแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างบนนะคะ ต้นสะเดาค่ะ ต้นสะเดาหนึ่งต้น ขนุนหนึ่งต้น กระท้อนหนึ่งต้น เอ่อ ปีบทองคำ ปีบ ปีบทองหนึ่งต้นนะคะ เขาตายค่ะ ห้าต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้น ห้าต้น สองต้นใหญ่ สามต้นเล็กๆ ใครมา น้องเขยเหรอ <laughs> โอ้ ไม้เก่าๆอะไรผุๆก็เก็บมาเผาตอนนี้ จะได้ไม่เกะกะ ได้ความอบอุ่นด้วย <laughs> เล่นไฟ <laughs> กาแฟค่ะ ส่งท้ายปีเก่าก็ขอให้ทุกคน หมดทุกข์หมดโศก แล้วก็ เราก็ต้องอยู่กับความจริงนะคะ ขอพรขออะไรนี่มันเป็นเรื่องที่ ก็ อย่างสมัยก่อนนะคะ ลูกสะใภ้ เขาจะไปอยู่เรื่อยค่ะ เดี๋ยวก็ไปวัด เดี๋ยวก็ไปวัด เดี๋ยวก็ไปบวช เอาความจริงเข้าว่าค่ะ ความจริงแล้วก็ ไม่ต้องเพ้อฝัน ไม่ต้องหวังอะไรลมๆแล้งๆค่ะ ไปไหว้พระขอพร หมดเงินเนี่ย หมดเงินหมดทองค่ะ แล้วก็ผลสุดท้ายก็ อะไรผิดเราก็ต้องก็ต้องผิดค่ะ เนี่ยเพิ่งจะได้ออกมาเนี่ย สามปี ที่ไปขอมานั้นช่วยไม่ได้ค่ะ เห็นเขานั่งไหว้อยู่ตามต้นไม้ต้นตอก ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง แม่เป็นเจ้าที่ไม่ยอมไหว้ ไปไหว้อะไรไม่รู้ อืม โอเค ส่งท้ายปีเก่านะคะ เพื่อนๆ สู้ๆค่ะ ปีใหม่ก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ ตามความจริงตาม ครรลองของชีวิต ไม่ต้องไปไหว้ไปเพ้อไปฝันนะคะ หวยมีก็มีเงินก็เล่น ไม่มีเงินก็ไม่ต้องเล่นค่ะ ไม่ต้องไปเป็นหนี้เป็นสินใคร ไม่ต้องไม่บ่ต้องไปแปะไปหยังเปิ้นนะเจ้า อิด หันหันละอิดตัวเจ้า โอเคค่ะ สวัสดีเจ้า ปีใหม่นี่ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขโชคดีสู้ต่อไปนะเจ้า